เอาละฮะท่านผู้ชม หลังจากเมื่อเช้านะฮะท่านผู้ชม <laughs> หลับไปตื่นนี่ใหญ่ๆ นี่ครับ 3:40 โอ้โห เรียกได้ว่าหลับเพลินมาก <laughs> หลับเต็มอิ่มมาก และระหว่างนี้ท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการฟาร์มเจ้านี้เห็นไหมเจ้า pencil ของผมเนี่ยประมาณ 8,000 แล้วนะ ไปเปิดค้างเอาไว้ฮะท่านผู้ชม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนแล้วว่าเราได้อะไรบ้าง รู้สึกว่าตรงนี้ได้เยอะเลยนะ EXP เนี่ย เพราะว่าผมฟาร์มไว้นานเนาะ แล้วก็มี quest ด้วยเหรอ quest รับ EXP มาก่อน โอเค รู้สึกว่าเลเวลเนี่ยมีทั้งหมด 10 เลเวลใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเลเวลได้อะไรบ้างเนี่ยเวลแรกท่านผู้ชมได้ 200 coin นะฮะ แล้วก็ได้คูณ2 lucky boost ด้วย ถือว่าใช้งานได้นะสำหรับคนที่แบบต้นเกมแล้วไม่มีแบบ lucky boost นี่เยี่ยมเลยผมคิดว่าอันนี้ดีมาก <laughs> อันนี้ดีมากท่านผู้ชมอ่ะขอบคุณมาก รับมาเรียบร้อยฮะ ส่วนเวลที่2ฮะท่านผู้ชมเจ้า pencil level 2นะฮะ ได้ pencil crate วัด อันนี้อะไรนี่ <laughs> อันนี้มันเป็นขวดอันนี้หรือเปล่าเขาเรียกว่าขวดตรงนี้ไหมลองรับดู แล้วก็ได้ 300 pencil ด้วย โอ้ยอันนี้ดีนะ จะได้ซื้อกล่องเพิ่ม ไม่ได้นะ อันนี้ก็ยัง8เท่าเดิม <laughs> ไม่เห็นได้เลย เมื่อกี้คืออะไรเนี่ย pencil crate อ๋อ pencil crate อ๋อผมรู้แล้ว <laughs> มันคือเจ้าตัวนี้ฮะ นี่ท่านผู้ชม โอ้โห ผมมีเพียบฮะ <laughs> พอดีว่าผมไปฟาร์มหลายรหัสด้วยใช่นี่อย่างเช่นคุณจออะไรเงี้ย ผมก็ฟาร์มหลายรหัสแล้วก็ให้เขา trade มานะ มีเฮลิคอปเตอร์ <laughs> pencil helicopter man โอเค ถือว่าได้มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ แล้วก็อีก 3 รหัสนะท่านผู้ชม อย่างเจ้าคุณแยมแล้วก็คุณเจ๊สมศรีนะ <laughs> ได้มาเรียบร้อย ขอบคุณ 3 คนด้วยที่แบบฟาร์มให้ผมอ่ะ แล้วก็ของเรานะฮะ เวล3ท่านผู้ชมมี pencil เนี่ยได้มาอีก 100 นะฮะ ได้คูณ2 lucky boost ของเอเลดโอเค ถือว่าใช้งานได้นะฮะ ไม่ใช่คูณ2 lucky เป็นคูณ2 EXP เนาะ เอาไว้ฟาร์ม EXP ได้ง่ายขึ้นอันนี้ดี อันนี้ดีมาก ใช้งานได้ฮะ เพราะปกติซื้อด้วย Robux เนาะมันแพง แต่แจกก็ถือว่าดี ได้2 crate มา 2 กล่องท่านผู้ชมเวล4ได้ 500 pencil ฮะ โอ้ดีเลย lucky boost ต่อ โอเค ถือว่าใช้งานได้ฮะ ส่วนเวลที่5ฮะท่านผู้ชม ได้นี่ครับ <laughs> pencil helicopter กับ 200 บาทท่านผู้ชม ได้คูณ2 boost coin มาด้วยนะ อันนี้หาไม่ยากเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ถือว่าไม่ค่อยดีแต่ว่าเจ้าตัวนี้ โอ้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวยังไง อ่ะ รับมาก่อนท่านผู้ชม โอ้ รู้สึกว่าผมยังอัพได้อีกเหรอ pencil level 6ท่านผู้ชม ใช้ 6,000 XP โอเค แล้วก็พอถึงเลเวล10เนี่ยเห็นไหมได้เจ้า hammer pencil จริงด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเก็บเลเวลสักคืนหนึ่งก่อน ไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะ อ่ะ ขั้นต่อไปเนี่ยได้ 3 กล่องนะ แล้วก็ได้ EXP boost ของเจ้าเอเลมาด้วยเคลียร์มาเลยแล้วกัน น่าจะหมดแล้ว อ่ะเรียบร้อยครับ <laughs> หมดแล้วครับเลเวล7อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาดูต่อแล้วกันว่าเลเวล7ถึง10เนี่ยเขาจะให้อะไรเพิ่มเติมไหม หรือว่าหลังจากเลเวล10เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ อ่ะวันนี้ได้แค่7เลเวลฮะ เปิดได้ไม่นานมากนะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเค ส่วนเจ้า pencil หรือว่าเจ้าดินสอหน่วยใหม่ของเราเนี่ย 9,000 เรียบร้อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อกล่องกัน กล่องละ 300 pencil นะฮะ 3,000 pencil ก็ได้ 10 กล่องท่านผู้ชม โอเค น่าจะได้ประมาณ 30 กล่อง บวกกับรหัสของคุณจรด้วยเนี่ยประมาณ <laughs> 100 กล่องบวกๆ หวังว่าพี่กอลลี่จะมานะ <laughs> ไม่รู้จะมาหรือเปล่าท่านผู้ชม โอกาสการได้เนี่ยแค่ 0.1 น้อยมากเลยนะ คนได้แค่พันกว่าตัว โอ้เยอะอยู่นะพันกว่าตัวเยอะอยู่ ส่วนเจ้า creator เนี่ย Pencil Man ก็ได้หมื่นกว่าตัวก็ถือว่าเยอะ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 แสดงว่ามีคนเขาเรียกว่าเปิด AFK แบบผมเนี่ยเยอะอยู่นะฮะ แล้วก็ดวงดีกันด้วยใช่ไหม <laughs> อยากดวงดีบ้างจัง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่าผมจะได้หรือเปล่า ทั้งหมดกี่กล่อง เดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนแล้วกัน 18 24 30 36 12 102 108 114 120 132 33 ฮะ ทั้งหมด 133 กล่องฮะท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> Pencil จะมาไหม Pencil 0.1 จะมาไหมอ่ะ หวังไม่มาก 100 กล่องเนี่ยมันควรจะมาแบบ mythic สักตัวหนึ่งถูกต้องไหม <laughs> เพราะฉะนั้นได้เดี๋ยวเราหวังแค่ mythic ก็พองั้นมาเลยแล้วกันไม่พึ่งพามทำเพลงอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นระหว่างสุ่มขออนุญาตแนะนำร้านเติมเกมของคุณ Bew PaKorn ด้วยนะเขาสนับสนุนผมอย่างดีมาก และอย่างแรกก็เกลือเลยพี่ โอ้ เอา <laughs> โอ้โหดวงดีจริงๆ <laughs> แมวเรามีตัวขายแล้วแมวโอ้โหนี่เมื่อกี้สุ่มแค่8กล่องเองนะพี่โอ้โห mythic ครับ200 บาทเหรอเริ่มต้นอ่ะเดี๋ยวค่อยดูกันเดี๋ยวค่อยไปดูกันโอ้ <laughs> ได้แล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> ได้แล้วครับโอ้ดวงดีอ่ะแมวสุดยอดเลยมีอาหารเม็ดกินแล้วไม่ใช่อาหารแมวเลียกินแล้วนะอาหารเม็ดเนี่ยมันธรรมดาไปแล้วสำหรับเราใช่ไหมแมวใช่ครับผมอยากกินอาหารแมวเลียมากเลยครับจัดไปเจ้าแมวเดี๋ยวผมซื้อให้ <laughs> โอ้โหกำลังจะแนะนำร้านเติมเกมเหมือนคุณบิวากรที่สปอนเราอย่างบ้าคลั่งแล้วก็ให้เราได้มีข้าวมันไก่กินอย่างอร่อยอร่อยกันทุกวันแต่ว่าก็มาเลยฮะ <laughs> เจ้า creator Pencil Man อ่ะขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวค่อยดูกันนะว่าเขาจะลักษณะเป็นไงแต่ว่าได้มาตัวแรกแล้วลุยต่อเลยแล้วกันรู้สึกว่าตัวนี้เลิกการยามดีอยู่นะถือว่าดวงกำลังมาไปสักกล่องหนึ่งไปสักรอบ8กล่อง มาได้ไหมอีกตัวผมขอโอ้ <laughs> โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่ามันจะเบิ่มเมื่อกี้โอ้เจ้าเขาเรียกว่า mythic เนี่ยเป็นตัวเล็กนะไม่ได้มีกล่องใหญ่ก็เลยไม่รู้ว่ามีออกมาเมื่อกี้ <laughs> แค่ Pencil Man ไม่ใช่เป็นเจ้าซีเพนแมนเนี่ยโอ้โหกล่องกำลังจะเบิ่มไม่ใช่ฮะไม่ใช่กล่องเบิ่มแต่เป็นแค่กล่องใหญ่ขึ้นนิดหน่อย godly เกลือเลยรอบนี้ <laughs> มีโอ้เจ้าแรกับเจ้าคาน uncommon แต่ว่าเจ้า mythic เนี่ยก็มาแล้วนะถือว่าแค่นี้ก็พอแล้วผู้ชมผมไม่ได้หวังอะไรมากแต่เจ้า Pencil Man แบบ godly มาสักตัวไหมตรงนี้โล่งๆดีนะตรงนี้รู้สึกเป็นโซนใหม่โซนนี่ไงโซน ไปเราไปโซนอื่นดีกว่า <laughs> แต่โซนว่างดีนะเมื่อกี้โซนใหม่แน่นอนไปสุ่มใน Trading Plaza บ้างเปลี่ยนโชคลาภเปลี่ยนชาบโลกโชคลาภชากะโลบนะโชคลาภชากะโลบโชคลาภไปตรงไหนดีข้างบนเลยละกันเลิกงามยามนี่ไงครับพื้นที่ไม่พอโอเคโทษที <laughs> ลืมไปว่าเวลาเราจะสุ่มเราต้องมีพื้นที่ในการให้เขาสุ่มและตรงนี้ครับ พื้นที่โล่งๆอย่างนี้ป่าไม้สีเขียวขจีขจี นี่แกกแล้ว <laughs> โอ้อย่าทำให้ตื่นเต้นได้ไหมยังเหลือเพียบท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงเราแฝงตัวเข้าไปในชุมชนแฝงตัวแล้วเปิดเลยเปิดเลยแบบไม่มีใครเห็นแล้วผมก็แอบแล้วก็แอบมองด้วยหางตามีอะไรใหญ่ๆไหมไม่มีครับ <laughs> ไม่มีครับมีแค่เป็ดที่ผมมองเห็นอยู่เจ้าเป็ดน้อยน่ารักเป็ดน้อยนำโชคให้เราหน่อยได้ไหม ผมว่าสุ่มใกล้เจ้าเป็ดเนี่ยอาจจะมาก็ได้นะเมื่อกี้กระตุกเล็กน้อยมันไม่มาเลย โอ้ก็อย่างที่ผมว่าเลยครับ <laughs> แค่ pencil ไม่ใช่เจ้า creator เจ้าตัว mythic 1% ออกมาเนี่ยผมก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็พอแต่ว่าถ้าโอ้นี่มาอีกตัวโอ้ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมวัดมาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวนะทำไมออกง่ายจังเลยอ่ะ 1% เขายากมากเลยนะมาต่ออย่างนี้มาดวงเริ่มมาคือแค่โอ้โห2ตัวนี้ถือว่าไม่อันนี้แล้วนะ <laughs> ไม่ดวงก็ถือว่าดีแล้วนะเพราะ 1% เนี่ยยากมากเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมแค่ epic เนี่ยยังออกมายากเลยเจ้า pencil 10% เนี่ยเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็พอแล้วโอ้โห 1% ออกมา2รอบเลยเหรอดวงจะดีไปไหนเนี่ยแล้ว ไอ้นี่โอ้ไม่เอาซีเพน <laughs> พี่ซีเพนอย่าทำให้ตกใจได้ไหมโอ้แต่ว่าแค่นี้ก็พอแล้วเพราะฉะนั้นโอ้โหขอบคุณมาก <laughs> ดวงดีมากครับ ดวงดีมากไปลุยต่อแล้วก็สุ่มอีกสักกล่องอีกสักรอบนึง2รอบรวด ทางนู้นบูดไปแล้วครับ <laughs> ฝั่งนู้นบูดไปแล้วอันที่2บูดอีกแล้วครับโอ้อ่ะงั้นสุ่มตรงนี้ก็ได้ <laughs> ลองดูอันนี้คือโซนเรียกว่าเป็นอีเวนต์ต่างๆที่เคยผ่านมาในอดีตนะอย่างเช่นเจ้าโอไฮโอพูดไปก็เปิดเลยโอไฮโอไอ้นี่คืออะไรอ่ะท่านผู้ชมเจ้าคริสต์มาสนี่ผมไม่ทันนะฮะท่านผู้ชมจริงๆนี่ไงพูดไปพูดมาบูดอีกแล้วโอ้ <laughs> ส่วนเจ้านิสซานอิสเลตนี่คือเขาเอาออกไปเมื่อไหร่ยังไม่เอาออกกล่อง coconut โอเคแต่ว่าเราไม่อยากได้เลยฮะกล่อง coconut เราไม่โอ้ยโอ้โหบูดอีกแล้ว <laughs> เราไม่อยากได้เลยครับเพราะฉะนั้นที่เราอยากได้คือ godly ตอนนี้กล่องยังโอ้โหเหลือน้อยแล้ว <laughs> แป๊บเดียวเองเหรอทำไมแป๊บเดียวจัง FC ครับโอ้โหดีเลยครับขอบคุณมากที่ FC กันแล้วก็อุ้ยโอ้โห2ตัว <laughs> เห็นมัน slow เมื่อกี้2ตัวโอ้แต่ว่าไม่นับว่าเกลือนะผู้ชมโอ้โหเหลือกี่กล่องแหละ13กล่องอ่ะรอบสุดท้ายแล้วก็ได้เกาะอีก5กล่องมานี่เนี่ย slow อีกแล้ว2ตัวแต่ไม่มาฮะเรียบร้อยครับ <laughs> อ่ะ5กล่องสุดท้ายแต่ว่าเจ้า mythic ออกมาแล้วก็โอ้โหนี่ดวงดีมากเลยนะมา2ตัวเนี่ยดวงดีมากเลยนะเรียบร้อยครับเกลือแล้วครับถือว่าดีมากโอ้โหดวงดีฮะคือ100กล่องเนี่ยอัตราการออกมันควรจะเป็นแค่1ตัวนะเผลอๆเนี่ยบางคนไม่ได้เลยนะ 1% นี่มันยากมากแต่ว่าเราดวงดีวันนี้ลองดูในตลาดหน่อยแล้วกันว่าราคาพี่แกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ 7,000 หรอโอ้แพงอยู่นะโอ้ โอ้ใช้งานได้นะครับเนี่ยโอ้แพงอยู่แพงอยู่แสดงว่าเราขายได้นะเดี๋ยวผมขายสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะนอกรอบอ่ะประมาณนี้แล้วกันส่วนเจ้ากอลลี่เนี่ยน่าจะแพงขึ้น10เท่าจากตัวนี้ก็คือจะประมาณ 70,000 โอ้โห 100,000 ครับ <laughs> ไม่ใช่ 70,000 พี่แพงมากเลยนะ โอ้โห ตังเรามีไม่ถึงด้วยอ่ะ ประมาณนี้ละกันท่านผู้ชม เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาสุ่มสัก 200-300 กล่องเนาะ ครั้งนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ ถือว่าได้มา 2 ตัวถือว่า lucky อยู่ งั้นไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผม กินข้าวเย็นอย่างอร่อยนะฮะ See you ครับ